รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน
สวัสดีค่ะ พบกับดรีมรุ่งทิวาหนูแก้วกันอีกเช่นเคยค่ะ กับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน รายการที่จะพาทุกคนนะคะ ไปพบกับเรื่องราวอันหลากหลายมิติในจังหวัดปัตตานีค่ะ จากครั้งที่แล้วนะคะดรีมได้เรียนรู้ถึงทำเลที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของทะเลปัตตานีค่ะ และวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของสินค้าที่สำคัญของปัตตานีนะคะ ที่สร้างรายได้ให้กับคนในอดีตอย่างมากมายค่ะ สินค้าบางอย่างนะคะดรีมเองยังไม่เคยได้ยินชื่อ แล้วก็ยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ จะมีสินค้าอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยดีกว่าค่ะ
จากตอนที่แล้วเรานำเสนอถึงเรื่องราวของความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ทางทะเลของปัตตานีในอดีต ซึ่งทำให้เห็นว่าโลกการค้าในพื้นที่แห่งนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ครั้งนี้เราจะมาเจาะรายละเอียดกันให้ทราบว่าสินค้าประเภทอะไรบ้าง ที่มีความต้องการของโลกตะวันออก ซึ่งต้องบอกว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะครูมาคะจากที่เห็นการใช้ชีวิตริมทะเลแล้วก็ริมแม่น้ำนะคะดิมพอจะนึกออกค่ะว่าคนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพประมงกัน แต่จริงๆแล้วในอดีตนะคะเขามีสินค้าที่สำคัญแล้วก็มีทรัพยากรหรือว่าอาชีพอะไรนอกเหนือจากประมงหรือเปล่าคะ
ปัตตานีในอดีตนั้นอย่างที่บอกว่าเราได้เปรียบทางสภาพภูมิศาสตร์เรามีทั้งป่าเรามีทั้งทะเลเราจะมีของป่าที่เป็นสินค้าที่ต่างชาติ สนใจนะครับสินค้าหลักๆนะครับที่ ปัตตานีในอดีตได้ ส่งออกไปพวกน้ำผึ้งพวกกระบูนพวกหวายพวกคลั่งนะครับพวกเครื่องเทศแล้วก็เรามี ดีบุกทองคำเรามีงาช้างนะครับซึ่ง เราจะส่งออกไปต่างประเทศนะครับสินค้าที่สำคัญสมัยนั้นนะครับก็คือเกลือเกลือนี่เป็นสินค้าที่สำคัญของทางยุโรปที่เขาจะเอาไปถนอมอาหารในหน้าหนาวนะครับแหล่งผลิตเกลือปัตตานีนั้นเนื่องจากว่าสภาพ ภูมิศาสตร์เรานั้น มีแม่น้ำปากแม่น้ำปัตตานีอยู่ติดกับอ่าวปัตตานีน้ำจึงผสมกันในน้ำกร่อย เขาก็เลยเอาน้ำเนี่ยไปทำเป็นเกลือจึงเป็นเกลือที่ไม่มีรสเค็มจัด เป็นเลยเรียกว่าเกลือหวานอันนั้นเป็นสินค้าสำคัญของ ปัตตานีในอดีตนะครับ
สินค้าที่สำคัญของปัตตานีในอดีตนะคะที่ขึ้นชื่อลือชามากเลยนะในอดีตในสมัยก่อนเนี้ยก็คือข้าวกับเกลือในขณะเดียวกันเนี่ยนะก็จะมีพริกไทยด้วยเครื่องเทศเอาไปทำไมนะเครื่องเทศเนี่ยเอาไปหมักกับเนื้อนะไม่ให้มันมีกลิ่นอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งถามว่ามันเป็นของที่เหมือนกับว่าเรามองว่ามันไม่มีมูลค่าอะไรเลยอ่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยโลกอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาต้องการมากพริกไทยเนี่ย ถึงขนาดบอกว่าเป็นทองคำสีดำ นะเพราะว่าโลกฝั่งตะวันตกไม่มีเลยในปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็จะพบว่ามันมีสินค้าบางอย่างที่ไม่ได้พบแล้ว ในการค้าในระดับอุตสาหกรรมอย่างเช่นการบูนนะทองคำดีบุกซึ่งเราจะไม่พบเห็นเลยว่ามันมีการค้าในระดับเป็น จำนวนมากเหมือนกับในสมัยก่อนอีกต่อไปแล้ว
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ ว่าข้าว เกลือหวานรวมไปถึงพริกไทยที่เราสามารถหาซื้อได้อย่างง่ายดายในปัจจุบันตามท้องตลาดทั่วไป จะเป็นสินค้าที่มีความต้องการเป็นอย่างมากในอดีตของโลกฝั่งตะวันออก และนี่ก็คือเรื่องราวของสินค้าสำคัญในอดีตของปาตานี ที่เรานำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าสินค้าบางอย่างที่เราเห็นแล้วก็เราใช้กันในชีวิตประจำวัน เมื่อก่อนนะคะกลับสร้างรายได้ให้กับบุคคลในพื้นที่แห่งนี้นะคะ ได้อย่างมหาศาลค่ะ ตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวมาติดตามชมกับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวานได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
รัฐปัตตานีเนี่ยมันดึงดูดกลุ่มคนให้เข้ามาฝั่งตะวันตกอย่างเช่นโปรตุเกสดัชฝั่งทางด้านตะวันออกเนี่ยก็จะมีจีนแล้วก็ญี่ปุ่น